สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง เปิด4ข้อเรียกร้องใหม่ซาร่า รอบนี้ไร้เรื่องเงินจบแบบสวยๆ ให้โอกาส2ฝ่าย เปิด4ข้อเรียกร้องใหม่ซาร่ารอบนี้ไร้เรื่องเงินจบแบบสวยๆให้โอกาส2ฝ่ายได้ดูแลน้องแม็กซ์เวลล์เปิดโอกาสให้ฝ่ายชายมาเยี่ยมได้ หลังจากดาราและนางแบบสาวซาร่าคาซิงกินีแถลงเปิดใจทุกดราม่าร้อน โดยเฉพาะปมที่ไมค์พิรัชต์ฟ้องศาลขอร่วมปกครองน้องแม็กซ์เวลล์ลูกชายด้วย แต่ฝั่งดาราสาวประกาศยืนยันจะขอปกครองลูกเพียงคนเดียว 100% จากนั้นไมค์พิรัชต์โพสต์ IG ลงรูปคู่กับน้องแม็กซ์เวลล์พร้อมระบุว่าวันนี้ผมตัดสินใจที่จะถอนคำร้องสิทธิ์ในการปกครองบุตรร่วมแล้วครับ เจตนาที่ขอไปตอนแรกเพียงเพราะไม่อยากจะเป็นแค่พ่อที่จ่ายเงินอย่างเดียว แต่อยากมีสิทธิ์ร่วมในการตัดสินใจเรื่องต่างๆในชีวิตลูก และที่สำคัญก็แค่อยากจะมีโอกาสพบปะลูกได้ตามปกติเหมือนคนทั่วๆไป แต่เหมือนเรื่องราวก็ยืดเยื้อและส่งผลกระทบหลายฝ่าย โดยเฉพาะลูกของผม ผมสงสารลูกครับที่ต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ทั้งที่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ ในเมื่อทางฝ่ายคุณแม่ของน้องเลือกที่เรียนเอง และตัดสินใจกับครอบครัวของเขาเอง โดยไม่ปรึกษาผม ผมก็ไม่ขอก้าวก่ายและเคารพการตัดสินใจของพวกเขาครับ ล่าสุดฝั่งซาร่าออกมาเคลื่อนไหว โดยขอเริ่มต้นชีวิตใหม่ ขอทำหน้าที่แม่ พร้อมเผย4ข้อเรียกร้องใหม่ของซาร่า 1. ที่เราเรียกร้องไปคือเราเลี้ยงลูกมาโดยตลอด และให้โอกาสฝ่ายชายมาเยี่ยมตลอด โดยเวลาอบรมสั่งสอนควรจะเป็นอำนาจในการปกครองของเรา 2. ทางฝั่งฝ่ายชายทำงานที่จีนเป็นหลัก 3-4 เดือนกลับมาเมืองไทย หรืออยู่เมืองไทย 1-2 สัปดาห์ เจอลูกนิดๆหน่อยๆ เพราะทุกครั้งที่เขากลับมา เราก็ไม่เคยกีดกัน ถ้ามีอะไรต้องใช้อำนาจปกครองร่วมกัน หรือว่าเร่งด่วนต้องเข้าโรงพยาบาล และฝ่ายชายอยู่ทางเมืองจีนจะลำบาก 3. เมื่อฝ่ายชายกลับมาเมืองไทย เขาเป็นนักแสดงงานค่อนข้างรัดตัว ลักษณะการทำงานอาจจะไม่ค่อยมีเวลา ไม่มีเวลาเลี้ยงเด็ก ถ้าสมมติถ้าเขามีอำนาจการปกครอง และเอาลูกที่ยังเล็กอยู่ไปเลี้ยงเอง เด็กอาจจะต้องอยู่กับพี่เลี้ยงเป็นหลัก ซึ่งดีกว่าไหมถ้าให้อยู่กับแม่ที่เป็นคนให้กำเนิด 4. ทั้งคู่ไม่ได้แต่งงานกัน ไม่ได้อยู่ร่วมกันฉันสามี ไม่ได้อาศัยอยู่บ้านเดียวกัน ซึ่งเวลาใช้อำนาจในการปกครอง คนที่ใช้อำนาจการปกครองสามารถกำหนดได้ให้ลูกอยู่ที่ไหน กำหนดถิ่นที่อยู่ และถ้าทั้งคู่ใช้อำนาจปกครองร่วมกัน ทั้งคู่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจร่วมกัน และใครจะมีอำนาจในการตัดสินใจล่ะ เพราะในเมื่อทั้งคู่มีคนละ 50-50 มีปัญหาแน่นอน เวลาหลักๆพ่อแม่เลิกกันลูกต้องอยู่ฝ่ายไหน และต้องยินยอมให้อีกฝ่ายมาเยี่ยมตามสมควร ขอบคุณข่าวจากข่าวสดครับ